ล้างเครื่องทำไมต้องเปลี่ยนลานด้วยครับอ๋อโอเคนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมานานเวลาที่ service ครั้งหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วจะผ่านการใช้งานมา สาม ปีถึง ห้า ปีนะครับ พวกนี้ที่เราแนะนำเปลี่ยนเนี่ยก็คือเพื่อความเป็นมาตรฐาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ามาตรฐานก่อนที่เราจะแนะนำลูกค้าพวกนี้เราจะเข้าเครื่องเช็คกำลังก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วเพราะฉะนั้นดีที่สุดต่อการเปิดเครื่อง
ถูกต้องครับต้อง
service หนึ่งครั้งเนี่ย จุดแรกเลยลานก็เหมือนแบตเตอรี่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ก็คือต้องต้อง change ต้องเปลี่ยนใหม่แหละ พอเครื่องกำลังดีแล้วนะครับ กลไกอื่นๆ ล้างทำความสะอาดดีแล้วเนี่ยชุดจักรต่างๆเขาระบบน้ำมันอะไรสมบูรณ์เนี่ยการทำงานของเครื่องมันก็จะทำได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้ากรณีใช้ลานเดิมพอสมมติใส่ไปแล้วปีหนึ่งปรากฏว่าไปขาด
ใส่ไปละปีหนึ่ง ขาด
ก็ต้องมาเปิดเครื่องทำใหม่อีก
เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก
นะครับเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถ้านาฬิกาตัวเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเรื่องของการ
ครับ
maintenance ในช่วงสาม
ครับ
ปี ห้า ปีเนี่ยต่อการ service หนึ่งครั้งโดยมากนะครับ หลังจาก service ครั้งหนึ่งมันก็ใช้ได้อีกจนถึงระยะนะครับว่าอย่างที่บอกถ้าสภาพเครื่องเราดูแลดีนะครับ
ครับ
ต่อการ service หนึ่งครั้งเนี่ยก็ใช้ยาวๆเลย สาม ปี ห้า ปี แล้วก็เข้ามาทำครั้งหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ